โอ้พอมันนะฮะฮะ
ออกแต่เหรอ
ไอ้หม้อเงาเนาะ
ออกแต่เหรอ เหมาะเหมาะเหมาะ เหมาะขนาด
เบื่อขนาดเนี่ยอย่างไรก็มันต้องมา
อันไหนจะลำเต้า
ง้อคนนั้นกินง้อคนนี้กินเนี่ย
ลำลำเจ้า ลำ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 
พี่เพชรนี่บอกเคยไปกินดี หน้า มอช้อแบบ มันโมโหมันมันอยากจะได้หรอ มันเอามันเนี่ยนะ แล้วมันไปผสมอย่างโม่นะแล้วมันเอามาปั้นเป็นก้อนเป็นก้อน ปิ้งน่า น่ากิน
อ๋อมันผสมแป้ง
ฮะ
มันผสมแป้ง แต่มันแป้งมีน้อย แต่มันอะมีเยอะ มันปิ้งนะนะ
อืม
อืม ลำกะ
มันร้องเนี่ยพอมันเนี่ยก็ได้อะ
อืม
เอาแป้งอยู่
แป้ง แป้งข้าวเหนียวนี่อะแม่เนาะ
หยัง
ผสม แป้งอะ ผสม แล้ว ปั้นเป็นลูกเป็นลูกอะ
อืม
ปั้นเป็นลูกเป็นลูกแล้วเอาไป เอาไปปิ้ง
เอาแต่ แบบมันน่ะมันปั้นมาได้เหมือนแก้ว
หืม
มันเผามาได้
อ่า
ถ้าเอาแต่มันนะ
ยามหนาว ยามหนาวที่บ้านดอย
เปื่อนผมมันไป เฮ้ยหนาวเหมือนกันบอก แล้วก็ไอ้
แล้วเปิ้นอยู่ที่ไหน
ปุดอยู่แปดริ้ว
กะ
มันไหวเหรอหนาวเหมือนกัน ระวังด้วยกันแล้วกันอยู่ทางนู้นระวังเพิ่มอีกหน่อยโควิดมันว่า
<laughs> อากาศเย็น อากาศเย็นยังเป็นโควิดได้ เราต้องเซฟตัวเรา
โอ้โห
เรา โอ้ย
นี่ถ้ามันมีจ้อนนั่นแหละจ้อนยังจ้อนไอติมนะถ้าอยากควัดได้เป็นกลมๆอ่ะ
ก็มันอู้ถึงมันอันนั้นลำแต่เรามันปิ้ง
ก็ใช้ที่ไหนมี จะเอาไปขึ้นปะเท่าเห็นสแกน
ฮัลโหล เอาไปไหน
บ้าไม่เท่ากับมันเกี่ยวนะ
ฮะ
หน้าที่เขา
ควันออกก่อนนี่บ่ออกแล้วเนาะ
บอกกันนี่แหละ มันห้อนอกอกอ่ะ
ก็มันฮ้อนอะบ่กล้ากินอะ
โอ้ เขากินห้อนก็เย็นลงไปลำ เหมาะเลย อืม กัดแล้วนะครับ
ลำไดไหนเต้า
ปวดแล้ว
โป๊ดหยัง
เข้าเจ้า
<laughs> ถ้ากินอี้ถ้าจะรวยกันนะ <laughs> ถ้ากินยัง ถ้ายังกิน
โอ้ถ้ามันปลูกแต่นะถ้ามันปลูก
ถ้ากินยังแต่คืนนี่ไหวนะ
ปลาหมึกแป้ง
ได้มา ได้มาก็ ลบหมด
อืม ไม่จะรับนะผมรับปฏิสาม